นะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องนายน้อยแมคโครนะครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายแมคโครนะครับ มาถ่ายรถไถนา ถึงฤดูการทำนาแล้วครับ ขับโดยอาจารย์ทัก อาจารย์ทัก หรือหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ทัก ดูลีลาการขับรถไถของอาจารย์ทักครับ นักขับรถไถในตำนาน กับเจ้า RT 100ดูลีลา มาตรฐาน เตรียมหว่านข้าวนะครับ ถึงฤดูการทำนาแล้วครับ เสียงไฟนอนี่
เอาขึ้นให้เราอีหลา200 จะป้ามาให้หลายแท้ว่า มื้อนี้ได้เงินอีกละ1,000เอาจังซี่อยู่เด้อ ไปสิได้200มันก็อิ่มบ่อิ่มก็ตามเฮา ต้มข้าวมันบ่ข้างนี่เขาเที่ยงมันจะรับไป เลยอยากให้เจ้าเฮ็ดสิบ่ได้ซื้อบ่พอซื้อ เอามา
บรรยากาศทุ่งนาครับ หนองบัวลำภู
บ้านถือเลข 79บ่พอ
ลีลา
มีรถ 200 อันนั้นคุณคณะนั่นคือนั่นเป็นภาพรวม ภาพรวม ภาพรวม อันไหนมันเป็นไปอิ่มกันซื้อรถนี่ส่งขนมทำคำ มันเป็นก้อนเนาะ ซื้อขนมทองคำแจก คนละก้อนสองก้อ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วกินขนมมาเดือนมายายเด้อ แล้วก็เรียกเล็กน้อยก็ดีใจค่ะที่ว่าก็ดีใจเป็นเงินเดือนละบาท ค่ะเป็นเงินเดือนละบาท เรียกเป็นเงินเพิ่นว่าค่ะที่หลักเด้อ
เอาก็เอาตื่นเถอะ
ฮะ
ก็เอาตื่นเถอะ
ท่านเอา
โอเค
รอบซื่อ
ครับวิดีโอนี้ก็จบด้วย อาจารย์ทักนะครับ การไถนาหว่านข้าว ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ